นี่คือจะเอาไปตัดเป็นคลิปไหนเป็นคลิปสั้นเหรอ
ใช่ใช่เป็นคลิปสั้นเวลาสัมภาษณ์แล้วก็ในหลักๆเขาเน้นสัมภาษณ์แล้วก็เห็นบรรยากาศเฉย
สัมภาษณ์ไม่ได้เสมอเป็นพร้อม
เดือนเดียว
ขอสัมภาษณ์
ครับใช่ครับ
อาจารย์มีอาจารย์หลายคนให้เลือกคนเดียว
ไปด้วยกันไหม ฮะ
ตามเข้าไปครับ
เราเดินผมเดินไปถ่ายตรงโน้น
เรื่องนี้
ในนามประชาชนคนหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งก็ต้องหายใจเหมือนกับนายกรัฐมนตรีเหมือนกับนักการเมืองเหมือนกับลูกเด็กเล็กแดงเหมือนกับพี่น้องประชาชนทุกคน
ครับวันนี้เราก็มาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่จะติดตามทวงถามในทุกมิตินะครับ ว่าหลังจากยื่นไปแล้วรับเรื่องไปแล้วเนี่ยแล้วเราจะเป็นอย่างไรต่อใน step นะครับ ก็อันนี้เป็นเชิงในรูปของ paper เอกสาร
นะครับมา สรุปประเด็นฟ้องว่าเป็นไงบ้างแล้วความเห็นจากกลุ่มคนที่เป็นตัวแทนในการฟ้องครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวในเบื้องต้นเดี๋ยวเชิญตัวแทนจากกลุ่มอ่าเดี๋ยว ก่อนที่จะไป ก่อนที่พวกเราจะเดินไปยื่นฟ้องที่ศาลปกครองครับก็เดี๋ยวมีการแสดงสั้นๆจาก
เริ่มยังเริ่มแล้วมั้ง
เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์นะครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับ มีอำนาจนะครับให้หน่วยงานทำหน้าที่อย่างเข้มงวดนะครับเนื่องจาก วิกฤต พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับมีแล้วก็อันที่สองนะครับก็คือการฟ้องคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับให้ปฏิบัติตาม แผนปฏิบัติการครับ
แดดดี้ร่วมกิจกรรมด้วย
กรรมการกำกับตลาด ฐานหน่วยงานครอบคลุมนะครับ พันธธรณีนะครับ ต้องกำหนดให้ตามหลักเกณฑ์นะครับและเงื่อนไขวิธีการ จัดทำรายงานนะครับการ เผยแพร่นะครับเผยแพร่ข้อมูลทางด้าน
เขาต้องยืดยืดก่อนไง
มันต้องยืดก่อนพี่บอล
ใช้ปากกา
เอาขอปากกาหน่อยเอาสีม่วงไหมนะ
นะเขาแจกแล้วก็ขอบอกเขามาคนที่ใส่หน้ากากนี้ทุกคนเดี๋ยว
ปีที่แล้วของคุณหมอนะครับ ไม่ต้องทำใหม่เลย
พูดถึงเชียงใหม่นี่เจ็ดสิบแปดสิบวันแล้วนะ
เนี่ยนะ หน่อยหน่อย
ห้าห้าเดือนห้าสิบวันเนาะ
อยากอยากเติมหน่อย ร่วม ร่วมเปลี่ยนแปลงการแก้ปัญหาปีหน้าต้องไม่เป็นแบบนี้นะครับ
ปีหน้าต้องไม่เป็นแบบนี้ ปีหน้าต้องไม่เป็นแบบนี้
ทางรัฐบาลบอกกำลังแก้ปัญหาเดาไม่ถูกเลยว่าระหว่างลุงกับฝุ่นอะไรอันตรายกว่ากัน
เขตบ้านผมนะ
ขบวนเดินเร็วเกินไปครับ
โทษโทษทีครับ
การเมืองต้องแสดงออกถึงความจริงใจที่จะแก้ไข
เอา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 สั้นๆการเมืองต้องจริงใจ
เอาสั้นๆเนาะ พรรคการเมืองต้องจริงใจ ไม่เอาแบบนี้
จัดกิจกรรมอะไรแล้วก็ต้องการอะไรมาก
ก็ถือว่ารัฐบาล มาปฏิบัติ
สำหรับประชาชน
คือ
หน้าที่ตาม
ที่เชียงใหม่
คือเรา
มาตราหนึ่งห้าเจ็ด
เรามาร่วมฟ้องเนาะ เรามาร่วมฟ้องเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าปีนี้มัน มันหนักเกินครับ คือคุณภาพอากาศที่แย่เนี่ย
สวัสดีครับ
สูงถึง แปดสิบ เก้าสิบ วัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราขึ้นอันดับหนึ่งของโลกมาหลายวันแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เห็นมาตรการที่ชัดเจนนะฮะที่ชัดเจนแล้วก็
พี่อ้อยก็มา พี่อ้อย
แล้วก็เกิดผลในการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนนักนะครับ
โอ้กันนาทีเหรอ บอกว่าเขา จะหาอ่านก่อนบอก
นี้ความกังวลคือว่า
ไม่ได้ปะกันเหมือนเลย
มันจะจบแล้วเดี๋ยวฝนตกมาก็จะหยุดอีก
พี่อ้อยพี่อ้อยมาแต่ไม่รู้มาถึงหรือยังเพราะมารถคนละกัน
เราเกรงว่าจะเป็นอีเวนต์แล้วปีหน้าเราก็จะเจอเหมือนเดิม จากการวิเคราะห์ของเราปีหน้าจะแล้งกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะเห็น ความ active เราอยากจะเห็นมาตรการเราอยากจะเห็นนโยบายเราอยากจะเห็นอะไรที่ชัดเจน
ทางใหญ่ มาไอ้
และปฏิบัติการไม่ใช่เป็นอีเวนต์แบบแบบแบบที่ผ่านมา การ การแก้ปัญหาแบบอีเวนต์แก้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มีกระบวนการที่ชัดเจนแล้วให้ประชาชนมีส่วนร่วม เราจะติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับร่วมกับสภาลมหายใจภาคเหนือเนาะและเครือข่ายต่างๆนะครับ เราอยากจะเห็นการทำงานที่ต่อเนื่องจริงจังนะฮะมีเจตจำนงทางการเมืองที่ชัดเจน มีแผนที่ชัดเจนแล้วหวังว่าปีหน้า ประชาชนและลูกหลานเราจะไม่เจอสถานการณ์แบบนี้อีกนะฮะซึ่งเข้าใจว่าทุกคนคนเชียงใหม่และ คนภาคเหนือ รวมทั้งทั่วประเทศคงทนไม่ไหวแล้ว